แม่กับซูกัสล็อกบ้านไว้ก่อนลูก
ได้ค่ะแม่ไป แม่ นี่แม่โดนกัดเหรอคะ
แม่กับซูกัสหนีไปก่อนเลยลูก
ไม่ได้ค่ะแม่ แม่จะต้องไปกับหนู
ไปเมย์พาซูกัสหนีไปเชื่อแม่
ไม่ค่ะ หนูจะอยู่กับแม่
แม่บอกให้ไปไง
ไปสุกัสเร็ว มาเร็วสุกัส
แม่จะเป็นอะไรพี่เมย์
มานี่มาสุกัส ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวแม่ก็มา
เตตัสเอาขนมมากินบ้างสิ
พี่ซีอันนี้ขนมหนูนะ
อะไรเนี่ยพูดมากกินคนเดียวให้หมดเลย โซกัสเอามากินบ้างสิ
พี่ซิงของหนูนะ
ต่อไปนี้พี่ซีนจะรังแกเราไม่ได้อีก
เฮ้ยมีขนมกินอีกแล้วเหรอ เอามาให้พี่กินบ้างสิ
ไม่
เตตัสอย่าให้พี่ต้องใช้กำลังนะ
ไม่ให้
เฮ้ยเดินไปได้ไงเนี่ย เดินไปได้ไงวะ ทำไมอยู่ดีๆแรงเยอะกันขนาดนี้เนี่ย สุกัสพอแล้วพอแล้ว ขอโทษขอโทษต่อไปพี่จะไม่ให้ขนมอีกแล้วพี่ขอโทษ
การเลยสุกัส
หูผ้าเยอะขนาดนี้ ใครจะเป็นคนซักนะวันนี้ต้องไม่ใช่ฉัน ต้องไม่ใช่ฉัน
หูจานกองสูงขนาดนี้ถ้าเราเป็นคนล้างนะครึ่งวันแน่เลยเฮ้ยไปดีกว่า
เด็กๆทำไมบ้านรกขนาดนี้ วันนี้เวรใครทำความสะอาดบ้าน
โอเวนแต่ตัดค่ะ ไม่ใช่ครับผมทำไปเมื่อวานครับแม่
ผมจำได้ว่าเป็นสุกัสนะครับ
ไม่ใช่ค่ะแม่ ในเมื่อจำวันกันไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องมาจับใบดำใบแดงกัน ถ้าใครได้ใบแดง ต้องทำงานบ้านทั้งหมด
หูทั้งหมดเลยเหรอ
เด็กหญิงสุกัสพาแล้วค่ะ พร้อมแล้วก็จับเลย ใบดำไม่ต้องทำงานบ้าน
เด็กชายเตตัสพร้อมแล้วครับ
เตตัดได้ใบดำไม่ต้องทำงานบ้านเหมือนกัน
แล้วเรา
ฉันต้องไม่โดนนะ ฉันต้องรอดสาธุเพียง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 
เด็กหญิงเมย์ได้ใบดำไม่ต้องทำงานบ้าน
ยังเหลืออีกหลายใบเลยแบบนี้เราก็มีทางรอดสิสาธุสาธุสาธุ นี่ครับแม่
ซีนได้ใบแดงซีนเป็นคนทำงานบ้านวันนี้ทั้งหมดเลย
งานบ้านทั้งหมดโอ้ยไม่ไหว
แม่คะมาช่วยด้วยค่ะซีนจะลมแล้ว
น่าสงสารพี่ซีจังเลย
เฮ้ยอย่านะแม่
ไม่นะเมย์ทำไมคิดสั้นแบบนี้
แม่ต้องซื้อจักรยานใหม่แล้วก็ซื้อขนมให้หนูด้วยนะคะ
ได้ลูกหนูอยากได้อะไรอ่ะแม่ซื้อให้หมดเลย
จริงเหรอคะแล้ววันนี้แม่กลับบ้านกี่โมงคะแม่ทำงานเลิกหรือยังคะเนี่ยจริงเหรอคะแม่จะกลับมาแล้วเหรอคะ
แม่กลับมาแล้ว
แม่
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 หนูขอโทษค่ะแม่
บอกแม่มาเลยนะใครเป็นคนคิดแผนนี้
เออ
ไม่มีใครรับก็โดนทำโทษทั้งหมดนี้ล่ะ
ทำโทษหมดเลยเหรอไม่น่าเลยพวกเรา
ซวยไปด้วยเลยเนี่ย
เจ้ากบน้อยบอกข้าเถอะใครนาเลิกในปฏิพีนี้
โหมงกุฎ
อยากเล่นจังเลย
สุกัสสุกัสมาช่วยแม่ตากผ้าหน่อยลูก
ค่ะแม่ ทางสะดวกลงไปแล้ว ลองใส่ดูดีกว่าเอาไปอวดพี่มีนกับพี่ซีนดีกว่า
เนี่ยซีนมะละกอเจ้าเนี้ยอร่อยมากเลยนะลองชิมดูสิ
เฮ้ยเมย์ดูนู่นดิ
เตตัสใส่อะไรอ่ะคิดว่าตัวเองเท่หรือไง
นั่นมันมงกุฎผู้หญิงนี่ เอามงกุฎผู้หญิงมาใส่ทำไม
เออใช่ป่ะใช่ป่ะคิดว่าตัวเองสวยมากเลยดีดูดีดูดีดูดี
<laughs> อะไรเนี่ยเตตัส
มงกุฎหนูหายไปไหน มงกุฎหนู
ไม่เป็นไรนะซูกัสเดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่ นี่ไงซูกัสที่เตตัสแอบเอาไปเล่นนี่เอง วันหลังเอาของน้องไปบอกน้องก่อนนะเตตัสน้องนึกว่าหายไปแล้ว
พี่ขอโทษนะสุกัส
ขนมหายผีหลอกปะเนี่ย
แค่นี้ก็ได้กินขนมคนเดียวแล้วฉลาดจังเลยเรา เอาเงินแม่ไปซื้อของเล่นดีกว่า
เฮ้ยทำไมกล่องมันขยับได้เนี่ย ชัดเลยแม่คะแม่
มีอะไรเหรอเมย์
เมื่อกี้แม่วางเงินไว้ตรงนั้นหรือเปล่าคะ
เฮ้ยจริงด้วยเงินแม่หายไปไหนเนี่ย
แย่แล้วหนีก่อนดีกว่า
จะหนีไปไหน
เตตัสแอบขโมยเงินแม่เหรอ ขโมยขนมหนูด้วยค่ะนิสัยไม่ดีแบบนี้ต้องโดนทำโทษมานี่เลย
แม่ผมขอโทษ
จัดการเลยค่ะแม่
ยายผมอยากเล่นเหมือนเขาครับ
อ่ะนี่ไปสิลูก
ขอบคุณครับ ผมขอเล่นด้วยคนนะ
แน่โดนแน่
นี่แน่นี่แน่
เฮ้ยมาเล่นได้ไงเนี่ยไม่ให้เล่นไปเล่นที่อื่นเลยนะ
ซีนไปไล่เขาทำไมอ่ะ
ก็ไม่มีปืนฉีดน้ำอ่ะไปเลยไปเลยไม่ให้เล่น
ซีนเนี่ยใจร้ายจังเลย
ยายครับ ผมอยากได้ปืนฉีดน้ำ
ยายไม่มีเงินหรอกลูก
พี่ให้นะ
ขอบคุณครับ
มีปืนฉีดน้ำแล้วไปเล่นด้วยกันสิ เร็ว นี่นี่นี่โดนแน่โดนแน่โดนแน่อย่าลงแน่อย่าลงอย่าลง
โอ้ยโอ้ย
เปียกแล้ว
แทงเอาแทงเอา เอ้ย สับศอก จากซีน้อยนะปกไว้อืมถึงลงกูชูไว้ เอ้ย เอ้ ไปตามแม่กับเด็กๆมาดูดีกว่า
โอ๊ยเจ็บไปหมดเลยเนี่ยมาซ้อมอะไรตรงนี้เดี๋ยวโดนฉันเอาคืนแน่ๆ
คอยดูนะแม่ จะเตะให้หักครึ่งเลย
จะไหวจริงๆเหรอซีน
ไหวสิแม่มาเดี๋ยวโชว์เลย ย่า โอ้ย โอ้ยขาหักแล้ว โอ้ยทำไมเจ็บขนาดนี้
เป็นไงล่ะสมน้ำหน้าขาหักไปแล้วมั้งอยากมาลองดีกับฉันเอง
แม่ก็ว่าแล้วมันเตะไม่ได้หรอก
เฮ้ย เมื่อกี้ยังเป็นต้นกล้วยอยู่เลย โอ้ยเจ็บ
อะไรของแกเนี่ยนี่มันไม่ใช่เงินไปไหนก็ไปเลยไปไปไป ฮัลโหลกำลังรีบไปแล้วเนี่ยเฮ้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 ย มาตั้งร้านอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ยไปดีกว่า เอ้าเดี๋ยวก่อนสิอย่าเพิ่งไป อ่ะนี่ฉันให้ ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ